สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาเงินกับ YouTube กันนะครับ เมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับที่สนใจเริ่มต้นในการหาเงินนะครับกับ YouTube แต่ว่านะครับเริ่มท้อกันแล้วนะครับ ก็เพราะว่านะครับทำคลิปไปเนี่ยไม่มีคนดูนะครับ ใครที่ติดปัญหาอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาโชว์นะครับว่าคลิปที่พลิกชีวิตของผมนะครับ จาก sub ไม่กี่พันเนี่ยนะครับพุ่งขึ้นเป็นหลักแสนเนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนเพราะคลิปไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมเซียนเป็ดนะครับ ช่องผมแนะนำการหาเงินออนไลน์นะครับ ผมจะอัปโหลดวิดีโอทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์เนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมจะส่งวิดีโอนะครับเทคนิคการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆให้เพื่อนๆนะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยถ้าติดตามกันในแฟนเพจเนี่ยนะครับ ก็ช่วยกด follow ให้ผมด้วยนะครับ มีอะไรก็ทักไลน์มานะครับ แอทไซน์ เซียนเป็ดหรือว่าจะเข้าไปคุยกันใน Facebook Group เซียนเป็ดก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงคลิปที่เปลี่ยนชีวิตนะครับพลิกชีวิตเลยนะครับ ก็เพราะว่าการที่เรามีตัวตนขึ้นมานะครับใน YouTube เนี่ยนะครับ ถ้าเราทำถูกนะครับทำถูกต้องทำถูกวิธีแล้วนะครับ วิดีโอของเราเนี่ยมันก็จะกระจายนะครับไปทั่วใน YouTube แล้วก็ไปติดอยู่ใน Google นะครับ ซึ่งวิดีโอก่อนๆหน้านี้เนี่ยผมก็ได้สอนเรื่องของการทำ เอส อี โอ อะไรพวกนี้นะครับ การเริ่มต้นเราควรจะวิเคราะห์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ก็ดูวิดีโอนี้จบแล้วเนี่ยก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ เรื่องของการปรับแต่ง เอส อี โอ นะครับ คนเริ่มต้นเนี่ยควรจะทำอะไรนะครับ แต่ว่าวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาโชว์นะครับว่าไอ้คลิปเปลี่ยนชีวิตเนี่ยนะครับ มันคือคลิปไหน แล้วมันมีขั้นตอนวิธีการทำยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ คลิปที่ผมบอกเนี่ยนะครับ มันก็คือคลิปนี้นี่เองนะครับ เพื่อนๆลองค้นหาคำว่ามีเงิน หนึ่งพัน ลงทุนอะไรดีนะครับ เนี่ยก็จะเจอนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเข้าเข้าไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่ารูปภาพเสียงแล้วก็ไฟการจัดแสงเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เรื่องเลยถูกไหมครับ เนี่ยนะครับ แต่ว่ามันพลิกชีวิตก็เพราะว่านะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมรู้ว่านะครับ เออผมควรจะทำวิดีโอเนี่ยนะครับ จะหาวิดีโอมาทำนะครับ แล้วก็ให้คนมาสนใจเนี่ยนะครับ มันทำยังไงนะครับเนี่ยฮะ ซึ่งอยู่อันดับสองมานานละนะครับ ก็นี่เป็นคลิปเนี่ย สองแสน กว่าวิวนะครับ หนึ่งปีผ่านไปนะครับ ก็ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็บอกง่ายๆเลยก็คือขั้นแรกนะครับ เราจะต้องหานะครับไอดอลนะครับ หรือว่าหาที่เป็นคนที่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งใน niche นะครับ หรือว่าในเรื่องของที่เราสนใจนะครับ อย่างเช่นเรา สนใจเรื่องผีนะครับ ใครเป็นเบอร์หนึ่งตอนนี้นะครับ เราสนใจเรื่องหุ้นนะครับ ใครเป็นเบอร์หนึ่งใน YouTube ตอนนี้ อย่างผมนะครับ ผมสนใจเรื่องการหาเงินออนไลน์นะครับ ใครเป็นเบอร์หนึ่งตอนนี้นะครับ ซึ่งนะครับผมก็ไปเจอว่านะครับ เออ เนี่ยคุณวรัตภพนะครับ มี sub เนี่ยสี่แสนกว่าแล้วนะครับ นี่ก็คือผมโฟกัสเรื่องการหาเงินออนไลน์นะครับ จะไม่ใช่เรื่องของการทำ YouTube ซะทีเดียวนะครับ ผมชอบละอ่ะผมชอบคนนี้ละนะครับ ผมก็เข้าไปดูที่ช่องของเขานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลือกตรงนี้ครับ sort by นะครับ most popular นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วผมก็ดูเลยนะครับ นี่มีเงิน หนึ่งหมื่น ลงทุนอะไรนะครับ สองจุดเก้า ล้านวิวนะครับ เนี่ยวิธีการของ Lazada นะครับ มีเงิน หนึ่งพัน ลงทุนอะไรดีนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ทำตามเขาแหละครับว่าอะไรที่มัน popular มันมีเขาเรียกว่าคนสนใจเยอะเนี่ยนะครับ อ่า นี่นะครับ เรานะครับ เราทำยังไงนะครับ เราก็ทำวิดีโอแบบเดียวเขาเลยนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนหัวเรื่องหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เนื้อหาเนี่ยเราก็ทำเป็นสไตล์ของเราเองนะครับ เพื่อว่าอะไรนะครับ ก็เพื่อว่าเวลาสังเกตไหมครับว่าเวลาเราดูวิดีโออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เออ YouTube เนี่ยมันจะชอบแนะนำ มันทำได้สองแบบนะครับ บอกก่อนว่าแบบแรกเนี่ยนะครับ มีเงิน หนึ่งพัน ลงทุนอะไรดีนะครับ เวลาคนค้นหาเนี่ยนะครับ คนเขาจะเจอผลการค้นหาแบบนี้นะครับ เราเนี่ยนะครับ ถ้าติดอยู่ใน keyword คำนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการปรับแต่ง keyword ให้มันมีคนค้นหาวิดีโอเราเจอนะครับ แต่แบบที่สองเนี่ยนะครับ พอเรารู้แล้วว่าอะไรมันเป็นที่นิยม มันกำลังมาแรงหรือว่าเบอร์หนึ่งนะครับไอดอลของเราเนี่ยนะครับเขาทำวิดีโอแล้วคนดูเยอะนะครับเราก็ทำล้อไปกับเขาเลยนะครับ และถ้าเราทำถูกเนี่ยทำเป็นเนี่ยนะครับวิดีโอของเราเนี่ยนะครับ มันจะไปอยู่ต่อวิดีโอของเขานะครับ อยู่ต่อคืออะไรนะครับ สมมุติว่าเราผมคลิกเงี้ยครับ นี่นะครับวิดีโอของเราเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสมากเลยที่มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่วิดีโอของผมเนี่ยมันมันหายไปละ เพราะว่าผมไปแก้แท็กนะครับ แท็กก็คือเนี่ยคำพวกนี้เนี่ยนะครับผมไปแก้หมดแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาบอกนะครับ จะมาบอกเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ถ้าใครจะเริ่มทำแล้วก็อยากจะทำคลิปที่มันพลิกชีวิตเนี่ยนะครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยนะครับ มันมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สมมุติว่านะครับเราสนใจเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หาเงินออนไลน์นะครับ ผมพิมพ์ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ลองดูเลยว่า เออ ตอนนี้เนี่ยคลิปไหนกำลังมาแรงนะครับ ใครที่ยังไม่มีตัวนี่นะครับ vidIQ เนี่ยนะครับ ก็ไปเลยนะครับ vidIQ นะครับ Google เลยนะครับ vidIQ Chrome นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็คลิกไปนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ vidIQ เนี่ยมันมีทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนะครับ ผมใช้อยู่เดือนละ สี่สิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็ดีมากนะครับ มันจะบอกอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคใหม่นะครับที่ผมเพิ่งค้นพบแล้วก็มาบอกเพื่อนๆวันนี้นะครับ อันแรกเนี่ยก็คือไปดูว่าเออช่องที่เราชอบชื่นชอบมันเนี่ยวิดีโออะไรที่มันได้รับความนิยมนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ วิธีที่ผมจะมาบอกเนี่ยเป็นวิธีที่อัปเดตนะครับ อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ สมมุติว่าผมค้นหา keyword แล้วผมสนใจเรื่องนี้นะครับ ใครบอกเล่าเรื่องผีนะครับ ชอบเล่าเรื่องผีก็พิมพ์ไปนะครับ ลงทุนในหุ้นหรือว่าจะเป็นเที่ยวท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับ ก็พิมพ์ลงไป เสร็จแล้วเนี่ยเลื่อนมาดูตรงนี้ครับ ติดตั้ง vidIQ ให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมีเมนูมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับเนี่ย trending video for this search term นะครับ เราดูเลยนะครับนี่ให้สังเกตนะครับว่ามันมีเนี่ยนะครับ view แล้วก็ วี พี เอช นะครับ ผมจะคลิกเข้าไปดูก่อนนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือนะครับ เราจะดูก่อนว่านะครับเขาเพิ่งโพสต์เนี่ยเมื่อไหร่นะครับ เนี่ยเขาเพิ่งโพสต์เมื่อประมาณวันที่ สิบสี่ นะครับ มกราปีนี้เองนะครับ ก็แสดงว่าอะไรนะครับ ก็แสดงว่าวิดีโอนี้เนี่ยนะครับกำลังได้รับความนิยมนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเขาทำมานานแล้วนะครับ คือเขาเรียกว่าปล่อยวิดีโอมาประมาณแบบ สองสาม ปีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะกระแสอาจจะไม่แรงนะครับ แต่ว่านะครับผมใช้วิธีนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าอะไรก็เพราะว่านะครับ เวลาที่มันมีกระแสอะไรมารุนแรงค่อนข้างแรงเนี่ยนะครับ เราเกาะเขาไปเลยนะครับ เกาะเอาเขาไปนะครับ แล้วเราจะทำวิดีโอของเราเนี่ยนะครับ ให้ไปอยู่ใกล้ๆกับวิดีโอของเขานะครับ ซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราไปดูในช่องนะครับ ใน Analytics หลังบ้านเนี่ยนะครับ มันก็จะบอกว่าวิดีโอแนะนำนะครับ ซึ่งก็คือเราเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นมือใหม่เป็นช่องใหม่นะครับ เราขอเกาะกระแสไปกับเขาด้วยนะครับ โดยการที่เราเนี่ยนะครับ ดูว่านะครับเนี่ยคนก็เพิ่งโพสต์วิดีโอเมื่อไม่นานมานี้นะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์อะไรก็ว่าไป แล้ววิวมันพุ่งขึ้นแรงนะครับ แล้วเราลองดูเทรนด์นะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่ดูเทรนด์เห็นไหมครับ มันจะมีคนสนใจอยู่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็เรามาเลือกตรงนี้นะครับ historical นะครับ นี่เราดูวิวนะครับ เห็นไหมครับ เพิ่งปล่อยเมื่อวันที่ ยี่สิบ นี่เองนะครับ นี่นี่นะแล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูตรงนี้ครับ view per hour นะครับ ถ้ากราฟมันตกเนี่ยก็แสดงว่ามันเริ่มไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามันกำลังพุ่งขึ้นนะครับ view per hour เนี่ยก็คือคนดูภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ มันเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้ายิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูอื่นบ้างนะครับอ่านั้นต่อมาก็จะเป็นนี่นะครับ นี่ วี พี เอส นะครับ สังเกตดูวิวนะครับ วี พี เอส นะครับ นี่เขาเพิ่งปล่อยมาแค่วันเดียวนะครับ นี่ ผมลองดูนี้สินะครับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ลองเลือกตรงนี้ครับ เนี่ยนะครับวิดีโอผมเอามาแนะนำให้เขาเฉยเลยนะครับ เนี่ยผมเลือกตรงนี้นะครับ historical นะครับ ก็อันนี้เขาเพิ่งปล่อยวิดีโอเมื่อวานนี้นะครับ ผมอัดวันที่หนึ่งนี่ครับเขาเพิ่งปล่อยเมื่อวานนะครับ ก็แสดงว่าอะไรนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ view per hour เขาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่ ก็แสดงว่าวิดีโอนี้มันเทรนด์นะครับ มันกระแสมันกำลังมาแรงนะครับ วิดีโอนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองดูวิดีโอให้หมดเลยครับ สิบวิดีโอนี่ฮะสรุปหลักการนะครับ อีกทีนึงก็คือดู วี พี เอช นะครับ หรือว่า view per hour เนี่ยนะครับ มันเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ดูว่าวิดีโอนี้นะครับ ดูวันที่ที่เขาปล่อยนะครับ ปล่อยวิดีโอมานะครับ ถ้ามันเพิ่งปล่อยไม่กี่วันมาเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่ามันเป็นกระแสนะครับ กระแสมันกำลังมาแรงนะครับเนี่ยลองไปประยุกต์ใช้กับช่องของเราดูนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำเนื้อหาเนี่ยแบบเขาเลย แบบเขาเลยเขาทำวิดีโอแบบไหนนะครับเขาทำวิดีโอแบบไหน เราก็ลองเล่าในมุมมองของเรานะครับว่าเออ ทำแบบนี้นะนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเราจะทำวิดีโอเหมือนเขานะครับ เราต้องปรับนิดหน่อยนะครับ ก็รูปภาพอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องปรับแต่งแล้วก็นะครับหัวเรื่องเนี่ยเขาใช้คำว่าอะไรนะครับ เราก็ทำแบบเขาเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็ใช้เทคนิคที่เรียกว่าการที่ใส่ keyword นะครับ หลายๆ อันเพื่อที่จะได้ให้ YouTube เนี่ยนะครับมันจับ keyword ได้หมด หรือว่า Google เนี่ยมันก็จับ keyword ได้ทุกอันนะครับ เราก็ปรับแต่งนะครับตามเขาเลยนะครับสำคัญนะครับก็คือตรงนี้ครับ video tag นะครับ อันนี้ video tag เขาไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูคนนี้นะครับสมมุติผมจะเกาะกระแสคนนี้ละนะครับ ผมจะลองดู view per hour ซินะครับ นี่ ก็ตอนนี้นี่ก็เท่าไหร่ละนะครับ view per hour ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ก็คือมี ยี่สิบเอ็ด คนวิวอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าน้อยนะครับ สมมุติว่าผมจะเกาะกระแสของวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะปรับนี่ครับ ปรับชื่อนะครับ ให้มันใกล้เคียงกับเขาคล้ายๆเขานะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่ description นะครับ ให้มันมีคำค้นหานะครับ ใกล้เคียงกับเขานะครับ และจุดเด็ดเลยก็คือตรงนี้ครับ นี่นะครับ เนี่ยผมก็จะคลิกแบบนี้ครับ เนี่ย copy นะครับ คือเราจะเอาแท็กเนี่ยนะครับ เอาไปใช้ให้หมดเลยนะครับ ใช้ตรงไหนนะนะครับ เราอยากจะให้วิดีโอของเราเนี่ยนะครับ มันไปแนะนำกับวิดีโอที่เรากำลังจะไปเกาะเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราก็เลยต้องปรับแต่งชื่อวิดีโอนะครับ เนื้อหาวิดีโอ description วิดีโอ แล้วก็แท็กนะครับ ให้มันใกล้เคียงกับเขา พอมันใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับ YouTube เขามองว่าเออสองวิดีโอนี้เนี่ยมันใกล้เคียงกันนะ เพราะว่าเราสังเกตดีครับว่าเราดูอะไรก็ตามนะครับ YouTube เนี่ยมักจะแนะนำสิ่งที่คล้ายๆกัน สมมุติเราเราดูเรื่องของ Godzilla สู้กับ King Kong เนี่ยนะครับ พอดูวิดีโอนี้จบปุ๊บ เดี๋ยวมันจะมีวิดีโอคล้ายๆกันเนี่ยโผล่มาแนะนำเราอีก นั่นคืออะไรนะครับ นั่นก็คือการที่วิดีโอ YouTube เนี่ยเขาอยากจะให้เราอยู่ดูวิดีโอนานๆนะครับ เขาก็เลยค้นหานะครับสิ่งที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมาให้ดู ซึ่งเราก็ใช้หลักการนี้นะครับ เกาะกระแสนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึงนะครับ ให้ดูนะครับว่าเครื่องมือเนี่ย vidIQ เนี่ยนะครับ มันช่วยให้เราเนี่ยนะครับ วิเคราะห์ได้ว่านะครับ เออ เราจะทำให้ตัว YouTube เนี่ยมันรู้จักนะครับวิดีโอของเราเนี่ยว่ามันใกล้เคียงกับวิดีโอที่เราจะไปเกาะเนี่ยยังไงนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ มันจะมีเมนูอยู่ตรงมุมขวาล่างนี่นะครับเนี่ยนะฮะ Video to gain view from นะครับ คือถ้าเรานะครับปรับแต่ง keyword นะครับ เราก็เอาเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยก๊อปมาเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราเอามาวางนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ผมไม่ได้ทำจริงนะครับ เพราะว่าอันนี้วิดีโอที่ผม publish ไปแล้วนะครับ เราก๊อปจากตรงนี้นะครับ นี่นี่คือวิดีโอที่เราจะไปเกาะกระแสกันนะครับ เรามาวางตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเรามาเช็คตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ย video to gain view from เนี่ยนะครับ ว่าเขาแนะนำวิดีโอเนี่ยอันนี้มาหรือเปล่านะครับ ถ้าเราปรับชื่อปรับแท็กเนี่ยนะครับ จนใกล้เคียงแล้วเนี่ยนะครับ ตัว vidIQ มันจะบอกเลยว่าเออวิดีโอของเราเนี่ยนี่คือวิดีโอของเรานะครับ มันมีความใกล้เคียงกับวิดีโอที่เราจะไปเกาะกระแสนะ vidIQ มันจะบอกเลยนะครับ มันถึงได้บอกนะ video to gain view from คือเราจะได้วิวเพิ่มขึ้นจากเนี่ยวิดีโอนี้นะ นี่ก็คือถ้ามันตรงนี้เนี่ยมันขึ้นวิดีโอที่เราจะไปเกาะนะครับ ไปเกาะกระแสเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าเราปรับแต่งได้โอเคแล้วนะครับ นี่อย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ผมเอาวิดีโอของผมเนี่ยนะครับไปเกาะนะครับอยู่กับไอ้วิดีโอพวกนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมใส่แท็กเหมือนเขานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับล่าสุดที่เอามาฝากเลยนะครับ ก็คือเราเกาะกระแสนะครับไปดูเทรนด์ว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยวิดีโออะไรมันเพิ่งอัปโหลดไปแล้วก็กระแสมาแรงมากนะครับ เราขอไปแจมไปเกาะวิวเขาหน่อยนะครับ โดยการที่ให้ YouTube เนี่ยแนะนำวิดีโอเรานะนะครับ จะแนะนำได้ยังไงก็ต้องทำให้ YouTube มันเข้าใจก่อนนะครับว่าเออวิดีโอของเราเนี่ยมันมีความคล้ายกับเป้าหมายนะครับ ด้วยการปรับแต่งชื่อนะครับ ด้วยการ description นะครับ แล้วก็ tag นะครับ เราก็ copy tag เข้ามาเลยนะครับ แล้วเราก็ไปวางนะฮะ แล้วก็ให้ vidIQ เนี่ยนะครับ คอยบอกเรานะว่าเออเฮ้ยมันใกล้เคียงแล้วนะนะครับ โดยที่ vidIQ มันก็จะบอกเลยว่าเออวิดีโอของเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้วิวเพิ่มมาจากนี่นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่นะครับดีมากๆเลยของตัว vidIQ นะครับ ถ้าใครยังไม่มีงบในการใช้ตัวเสียเงินของ vidIQ เนี่ยนะครับ ก็ใช้ตัวฟรีไปก่อนนะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องมือที่ดีมากที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ บางคนบอกว่ามันมีตัวที่แนะนำนะครับของ YouTube เนี่ยเขาก็มี Analytics เนี่ยนะครับเขาบอกเหมือนกันนะเขามีบอกเหมือนกันนะว่าเออวิดีโอไหนเนี่ยนะครับมันใกล้เคียงกับเรานะครับ แต่ว่าตัวของ vidIQ เนี่ยนะครับมันทำให้เราปรับแต่งแล้วก็รู้ได้เลยว่า เอ้ย มันแนะนำจากวิดีโอนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมว่าเนี่ยเป็นเทคนิคที่เจ๋งมากเลย ก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะค้นหาคลิปพลิกชีวิตนะครับ ก็ได้ สอง เทคนิควันนี้นะครับ ก็คือเทคนิคแรกเนี่ยก็ไปดูว่าวิดีโออะไรที่มันได้รับความนิยมที่สุดนะครับ ในช่องของคนที่เป็นแบบไอดอลของเรานะครับ แล้วก็อีกวิดีโอนึงก็คือเราเอา keyword เนี่ยไปค้นนะครับ แล้วเราลองดูว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยวิดีโออะไรที่มันเป็นกระแสโดยการที่ดู view per hour นะครับหรือ วี พี เอช เนี่ยนะครับ แล้วเราก็ปรับแต่งนะครับ ชื่อ description แล้วก็ tag เนี่ยให้มันใกล้เคียงนะครับกับวิดีโอที่มันกำลังมาแรงนะครับ เพื่อที่ YouTube เนี่ยนะครับจะได้เอาวิดีโอของเราเนี่ยนะครับไปอยู่ใกล้ๆกันนะครับหรือว่าเป็นวิดีโอแนะนำนั่นเองนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดนี้นะครับของการหาคลิปพลิกชีวิตนะครับ ก็หวังว่านะครับใครดูวิดีโอนี้ไปแล้วเอาไปทำตามเนี่ยครับได้ผลยังไงเนี่ยนะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถพลิกชีวิตได้นะครับ เราก็จะมีรายได้นะครับที่จาก Adsense จากการขาย Affiliate การขายคอร์สอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือว่าจะขายสินค้าของตัวเองนะครับ ตอนนี้ YouTube เนี่ยนะครับมีประโยชน์มากนะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ